ชายเกาหลีถูกพบเป็นศพ บริเวณศีรษะมีรอยแตก แต่พอเปิดดูตรงคอกลับพบว่าสาเหตุการตายคือโดนรัดคอ แต่ตำรวจก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายใช้อะไรในการสังหาร ขนาดหมอยังสงสัย ถ้าใช้มือบีบยังไงก็ต้องมีรอยมือแน่นอน ถ้าใช้เชือกมันก็ต้องมีรอยวัสดุที่ใช้รัด หมอบอกจากรอยที่เห็นไม่น่าจะใช่มือหรือเชือกแน่ ตำรวจถามถ้าไม่ใช่มือกับเชือก มันจะเป็นอะไรได้ หมอถ่างขาจะสื่อว่าใช้ขาไง บักปึกแป้นปีก หมอเลยเปิดคลิปให้ดูว่าคนร้ายมันทำแบบนี้ไง คุณตำรวจเหมือนเคยเห็นท่าแบบนี้ เลยเปิดคลิปดู ปรากฏว่ามีตำรวจคนหนึ่งทำท่านี้ประจำ แล้วตำรวจคนนั้นมันเสือกอยู่ในทีมเขาด้วยสิ ถึงกับหน้ามืดกันเลยทีเดียวเชียว เลยรีบโทรไปบอกข้อมูลกับทีม แต่หารู้ไม่ว่าพักชอนอู ดักฟังโทรศัพท์ของเขาอยู่ หลังจากชอนอูรู้ว่าโดนจับได้ เลยส่งคลิปลูกชายมาขู่ แล้วเรียกให้เขาไปหา พอมาถึงเขาเห็นตัวประกันอีกสองคน ชอนอูบอกให้เขาจัดการสองคนนั้น แล้วลูกชายจะปลอดภัย แต่เกมดันพลิก เพราะทีมตำรวจหาตำแหน่งลูกชายเขาเจอแล้วช่วยไว้ได้ พอเห็นว่าลูกปลอดภัย ก็ได้เวลา1-1ลูกไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด แลกกันคนละทีสองที แต่ดูเหมือนเขาจะเป็นรองเพราะอายุมากแล้ว พอเห็นจังหวะเลยยกคนร้ายทุ่มใส่เศษแก้ว แต่โดนเอาขารัดคอ สู้ด้วยแรงไม่ไหวก็ทุบไข่มันซะเลย ทุบเอาทุบเอาทุบเป็นลูกเลย เก่งแค่ไหนโดนท่านี้เข้าไปก็เสร็จทุกราย